สวัสดีค่ะ วันนี้นะแบบก็พาเพื่อนๆมาดู คะน้าค่ะที่อยู่ข้างบ้านเห็นไหม กอนี้นะคะก็สามปีแล้วเนี่ยค่ะจะเข้าปีที่สามแล้ว ไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยนะคะ ก็คือว่า ความจริงอ่ะมันเป็นต้นกล้าที่เหลือจากการปลูกใช่ไหมไม่มีที่ปลูกแล้วก็เลยมาเสียบๆไว้ แล้วก็ไม่ได้ไปดูแลเขาเลยอะค่ะ ก็ตัดกินเนี่ยค่ะ ตัดกินมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว น้ำก็ไม่ได้รด เขาก็ไม่ตายนะคะเนี่ย แบบปลูกไว้ข้างบ้าน เดี๋ยวจะให้ดูตอตอที่เคยตัดนะ แบบว่าตัดหลายครั้งมาก แปลกดีนะคะ แมลงก็ไม่มี อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันยาวไป เดี๋ยวเราก็ตัด เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ นี่ตัด ตัดแขนงมันกินไม่รู้กี่รอบแล้ว อืม เนี่ยค่ะ ตัดไป เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่อีก อืม เนี่ยค่ะ อย่างเขามีดอกใช่ไหม แต่ว่าเนี่ย มันยังอ่อนอยู่เลยผัดได้ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นอากาศหนาวนะคะ อืม เดี๋ยวแหม่มจะ ก้มวิดีโอให้ดู นี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ ที่แหม่มตัดสั้นเพราะว่าจะ จะได้ให้เขาแตกนะคะ ให้เขาแตกใหม่ นี่ ตัดที่ไปโคนๆเลย เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่อ่อนๆ พอฝนตกมาก็งามอีก ดูสิ หนอนไม่มีเลย ขนาดไม่ได้ฉีดยา <laughs> ดีไหม จะสามปีแล้ว แล้วก็ เอาไว้แบบนี้ตลอดเลยนะคะ ไม่เคยได้แบบว่า ไม่ได้ยกเข้าบ้านด้วย แบบว่า ถ้าเขาตายก็ตายไป เดี๋ยวฝนตก เขาก็แตกมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าปลูกทิ้ง ปลูกลืม <laughs> นี่ค่ะ นี่โหเยอะเลยนะเนี่ย พูดถึงอ่ะ ดูน้อยๆอย่างเงี้ย เอาไปผัดได้เป็นจานเลยนะคะ อืม เออ ใช่ แบบมีปลาเค็มอ่ะเนาะ มีปลาเค็มอ่ะ ที่เอามาจากเมืองไทย นี่คะน้าปลาเค็มเลย ราดข้าวได้หนึ่งจานแล้ว เห็นเปล่า ถ้าเราลงมือปลูกผักเองนะคะ ยังไงก็ได้กิน จะได้ผลผลิตมากหรือน้อย ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มปลูกนะคะ ปลูกยังพอได้ทานบ้าง เราไม่ได้ใส่ยา มันจะมีหนอนมีอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราก็เลือกกินตรงที่ส่วนที่เรากินได้ก็พอ นี่ใบแก่ๆก็ตัดทิ้งไปหน่อย เดี๋ยวรอให้มันแตก นี่เห็นไหมคะ <laughs> ต้นอยู่นู่นเลย นี่แหม่มก็ตักสักประมาณนี้แหละเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีก อืม นี่ เพื่อนๆถามว่าแหม่มจะเริ่มปลูกผักเมื่อไหร่ แหม่มจะเริ่มปลูกผักที่ลงลงดินเลยนะคะ สักประมาณกลางเดือนห้านะคะ ช่วงเดือนสามเดือนสี่เนี่ยก็เพาะต้นกล้านะคะ เพาะต้นกล้า แล้วก็จะเอาลงดินก็กลางเดือนห้า เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แหม่มก็ได้ผักคะน้าไว้ทานอีกหนึ่งมื้อแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกอีก ดู เป็นไง <laughs> นี่ เห็นป่ะ มีดอกก็ผัดได้ ยังอ่อนอยู่ นี่ค่ะ คะน้าปลาเค็มเนาะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเดือนห้านะคะ วิธีเตรียมดิน เดี๋ยวปีนี้จะมาทำวิธีปลูกพริกเนาะ วิธีปลูกพริก วิธีเตรียมดินนะคะ ยังไงก็รอติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ